โปรโมชั่นนะคะ โปรแกรมลงทะเบียนและกำหนดเงื่อนไขโปรโมชั่นนะคะ SA สี่หนึ่งหนึ่ง นะคะ จะเป็นการกำหนดเงื่อนไขของโปรโมชั่นแต่ละสินค้านะคะ ที่เราจะทำโปรโมชั่นและรายการส่งเสริมการขายนะคะ ดับเบิลคลิกเข้าไปนะคะ แล้วจะมีคำว่าสร้างโปรโมชั่นนะคะ เราต้องกดคำว่าสร้างโปรโมชั่นหนึ่งครั้งนะคะ แล้วก็รหัสโปรโมชั่นเนี่ยแล้วแต่ว่าเราจะตั้งเป็นรหัสอะไร สมมุติว่ายางมิชลินนะคะ หรือว่ายาง บี เอฟ Goodrich นะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างก่อนนะคะ บี เอฟ นะคะ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง อย่างเงี้ยค่ะ แล้วแต่ว่าเราตั้งรหัสเป็นอะไรนะคะ อันนี้จะสมมุติว่าเป็น เก้าศูนย์ขีดศูนย์ศูนย์เก้า นะคะ ชื่อโปรโมชั่นก็คือโปรยาง บี เอฟ Goodrich นะคะ ขอบ สิบสาม สิบสี่ เมื่อซื้อ สี่ เส้นเนี่ยจะมีส่วนลด หกร้อย บาทนะคะ อันนี้เราตั้งเงื่อนไขโปรโมชั่นก่อนนะคะ แล้วก็มาเลือกนะคะประเภท โปรโมชั่นนะคะ ก็จะมีให้เลือกเป็นโปรโมชั่นยางรถยนต์ โปรโมชั่นล้อแม็ก โปรโมชั่นอะไหล่ โปรโมชั่นน้ำมันเครื่อง โปรโมชั่นเบรก หรือว่าโปรโมชั่นค่าบริการค่าแรงอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้เป็นตัวอย่างการกำหนดเงื่อนไขของโปรโมชั่นยางนะคะ ให้เลือกโปรโมชั่นยางนะคะ แล้วก็วันที่ที่มีผลนะคะ ก็คือเราสามารถตั้งเวลาได้ว่าเราสามารถตั้งก่อนล่วงหน้านะคะว่า เราจะให้มีผลตั้งแต่ หนึ่ง มิถุนาหรือ สามสิบ มิถุนาอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้คือในโปรโมชั่นทั้งเดือนนะคะ แล้วก็มากดเงื่อนไขนะคะว่า อันเนี้ยเราตั้งเงื่อนไขว่าเป็นส่วนลดให้เราเลือกส่วนลดนะคะ ลดเป็นเงินหรือว่าจะลดเป็นเปอร์เซ็นต์นะคะ อันนี้เลือกได้เลย ยอดขั้นต่ำซื้อกี่เส้นนะคะ อันนี้คือโจทย์นี่คือสี่เส้นนะคะ หรือถ้าไม่เป็นส่วนลดเป็นเงินเนี่ยก็อาจจะมีของแถมพ่วงค่ะ ซื้อสินค้าแถมสินค้าที่ซื้อหรือไม่ หรือว่าแถมเป็นสินค้าอื่นๆนะคะ หรือว่าอาจจะมีคะแนนเพิ่มเติมด้วย อันนี้สามารถกำหนดเงื่อนไขโปรโมชั่นแล้วแต่โปรโมชั่นของแต่แต่ละร้านนะคะอ่าแล้วก็มากดเพิ่มสาขาในกรณีที่นะคะ บริษัทมีหลายสาขาอย่างเงี้ยค่ะ สามารถเลือกได้เลยว่าโปรโมชั่นนี้ใช้สำหรับสาขาไหนบ้างนะคะ ถ้าใช้ทั้งหมดเลยก็กดเลือกนะคะ ทั้งหมดเลยนะคะ ต่อไปนะคะก็จะต้องมากำหนด รายการสินค้าที่ร่วมรายการนะคะ ว่านะคะเราโปรโมชั่นนะคะเป็นโปรโมชั่น บี เอฟ Goodrich นะคะเราก็เพิ่มนะคะ เพิ่มรหัสสินค้าที่ร่วมรายการโดยกด ค้นหานะคะ สินค้าที่ร่วมรายการมาเลยนะคะ ว่าเราจะเอาสินค้าตัวไหนบ้างนะคะ ที่สามารถซื้อสี่เส้นลดหกร้อยนะคะ อันนี้ตามโจทย์นะคะ ก็คือขอบ สิบสาม สิบสี่ ลดหกร้อย อ่า อันนี้เราก็เพิ่มขอบ สิบสาม และ สิบสี่ มาแค่นั้นเองนะคะ แล้วก็ กดบันทึกหนึ่งครั้งค่ะ แล้วก็มันจะมีคำว่าเปิดใช้งานนะคะ เปิดใช้งานในที่นี้ก็คือต้องการให้ใช้นะคะ แต่ว่าถ้าโปรโมชั่นหมดเดือนแล้วเนี่ยก็ทำการปิดการใช้งานได้เลยนะคะ จะกลายเป็นแถบสีเทานะคะ